ฉันอยากจะดูสวัสดีค่ะพบกับช่อง When I Want to See It กเช่ n เคยนะคะเพลงนี้ ต้องบอกว่าสวัสดีแฟนค่ัวันด้าทุกคนนะคะเพลงนี้ชื่อเพลงว่าโซโล่ตอนแรกที่เห็นน่ะคือเห็นคนคอมเมนต์บอกว่าขอเพลงโซโล่หน่อยคือตอนนั้นคืองงนิดนึงว่าทำไมถึงขอเพลงซ้ำเพราะว่าทำไปแล้วก็เลยงงก็เลยไปดูอีกทีหนึ่งอ๋อมันไม่ใช่มันคนละเพลงกันเลยโซโล่ก็ต่างหากมันจะมีอีกเพลงนึงที่เขียนว่าโซโล่อีก โซโลเกนอันนั้นก็คือทำไปแล้วก็เลยงงว่าเข้าลิมิตหรือเปล่าก็เลยงงแต่ที่จริงแล้วคืออ๋อไม่ใช่มันคือคนละเพลงแต่ว่าโซโลอันนึงโซโลอันนึงบอเกนก็เลยอ๋อโอเคนะเข้าใจละอ๋อมาแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเราไม่ได้เก่งเราเป็นแค่คนมาฟังเพลงนะ ฟังเพลงนั่นแหละเราชอบการฟังเพลงดังนั้นก็มาฟังเพลงนะคะไม่ได้เก่งอะไรเลยไม่ได้รู้เรื่องว่าอะไรเลยอย่างเช่นเนี่ยก็ยังจะมาแปลเหมือนเดิมนะคะโอเคอ่ะโอเคเราได้ทำการเปลี่ยนเป็นภาษาที่เราอ่านออกแล้วนะคะก็มาเริ่มเลชั่นเพลงโซโล่กันเลยดีกว่านะคะในขอเช็คซีว่าเสียง ดังดีกันเลยนะอย I'm sorry, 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 i am i អីអោះរឿងឯងធូបអីក៏ឃើញមានកម្មវិធីក៏មិនហ៊ាននឹងអញ្ជើញសងំនៅផ្ទះរដ្ឋរបបកំភើក album scroll you feel stop the geology you hear me we're not looking down our face i let me the deep ball hear me ពីបងទៅគង់យឺលើគិស៊ូជូលើគិសាំងតែពេលជោគខ្សែពូដកឫសខ្មៅផកលើខ្លាំង ញុជាមុំពៀនមិនម្លំគេមានគ្រុនតែមួយជាល ਹਾ ហែមិនត្រូវការជំនួយអមុនីស្អ្វីតើបមានអីមួយនឹងភីអេ Come along way ព្រោះថ្ងៃទឹកជ្រៅជីវិតជួចចត់ខ្ញុំក៏ស្បើស្នេហាហ៊ូកំណត់សំណាម៉តបែកកែបសិនពីបាត់ដោះបេះដូងមកកត់អីនៅគ្មានពេលមួយមឹងបេដងធ្លាប់ឈឺមិនចង់ឈឺទៀតទេអ្នកឯងក៏មិន tweede ជាមួយនឹងដងដៃខ្ញុំមិនអីនោះសីអត់មានសងសាយទេ យើងស្ដាប់តែមួយមិននៃគេយោហើយវាបានមកមកសេតសູ້សំដូនសំឡាញ់តែបងសេណូអត់មានសំសាតែញុំមានអមមក Homey Get it out of mud and let leave in the city Came along way from back to ridges people were play at some white and we jolly to sleep ញាទៅពីសູ້ជួនឹងកិសាំងតែពេលជុកខ្សែពូដកជិលដាំផកលើខ្លាំងមានឈាមនឹងពៀនសម្ឡំគេមានគ្រុនតែមួយជី Highway <mully> មិនត្រូវកាចំនួនមិនលីស្វេទៅមានអីមួយនៅ PA កានៅក្មេង បានជាមួយអ្នកលេងលេងដៃរឹងដូចឈើពេងពេលខ្ញុំខំគង់នឹងតម្បិចំព្រេងពេលលេងក៏តាមព្រេងព្រេងក្នុងហាសសំភ្លេងដូចលើនេះទៀមុនគេមិនខ្លីត្រង់មិនចង់ងវិញក្នុងវិញនឹងស្រាក្នុងវិញនឹងស្រីក្នុងវិញនឹងលុយមិនវងវិញពីគេនិយាយគាត់គេគ្មានជាស្អីហេយកស្រាមួយធូររីឯខ្ញុំដូចគ្រណាត់មួយកៃ I wanna talk and I talk and I talk Let us knock on my bed and just talk meet them high, cause I would've it เพลงนี้ชื่อเพลงว่าโซโล่เนาะโอเคในเรื่องเนื้อหาเราบอกตามตรงจากใจความรู้สึกคือเราอ่านซับไม่ทันต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าด้วยความที่ว่าวันได้ก็เป็นแรปด้วยเนาะแล้วก็อ่านซับไม่ทันแล้วก็แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราสัมผัสได้ในเพลงนี้คือความคลาสสิกมันมีความคลาสสิกด้วยความที่วันได้หยิบยกเอาเพลงที่คนเป็นอารมณ์เหมือนหนังเรื่องหนึง่งไม่แน่ใจว่าเป็นหนังหรือว่าเป็น โอเปร่าอะไรซัมติงนะแต่ว่าที่แน่ๆคือเขาเอาดนตรีตัวนาั้นาม,มาทำเป็นจังหวะให้เขาร้องแล้วก็มิกกับเพลงบีท uh, ที่เขาถนัดซึ่งพูดง่ายๆก็คือวันด้านั่นแหละเป็นคนเก่งในการจับดนตรีอันนี้บอกไปหลายๆคลิปที่ทำเกี่ยวกับวันด้าก็บอกก็ยังจะต้องบอกอยู่เหมือนเดิมว่าวันด้าเป็นคนที่เก่งในการจับทางดนตรีจริงๆ เห็นไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พูดไปในคลิปที่แล้วที่เราทำไปว่าวันด้ามีเส้นเสียงที่มีความคลาสสิกค,คือการร้องเส้นเสียงอะเหมือนคือแล้วก็เอ่อยกตัวอย่างเพลงที่เราไปหามาที่เป็นการร้องในยุคนั้นก็คือเพลง Black to b a c k นะเป็นคือแบบ มันเป็นกลิ่นอายประมาณนั้นกลิ่นอายเพลงที่เขาร้องประมาณนั้นคือมันเหมือนกลิ่นของยุคนั้นนะมันให้ฟีลลิ่งเหมือนยุคนั้นแต่ว่าไม่ได้บอกว่าวันด้าร้องแบบนั้นอ,อ,อะไรวะออนั่นแหละพูดง่ายๆก็คือเสียงเขานะทำให้เรารู้สึกถึงเพลงในยุคนั้นพูดอย่างนี้ดีกว่าอืแล้วก็ อย่างที่บอกอ่ะ mm hmm. การร้องอ่ะ mm hmm. มันลงจังหวะพอดีกับดนตรีตัวนี้ดนตรีที่เขาเอามาใส่คือมันมันมูดมันฟังเพลินต้องพูดอย่างนี้ต่อให้เราฟังฟังไม่ทันก็เถอนะคือมัน ูการลงลงท่อนในการร้องของวันด้าคือมันลงท่อนตามจังหวะแซกดนตีแซกดนตีอันนี้นะแล้วก็บีดบีดมันทำให้เรารู้สึกทันสมัยขึ้นแล้วก็มันมีความแบบกิ่นอายของยุคเก่าด้วยเนี่ยคือสิ่งที่จะบอกว่าวันด้าเป็นคนที่ใช้ดนตรีให้เป็นประโยชน์ในเพลงนั้นๆของเขา เขาสามารถเอาเพลงเก่ามาผสมผสานกับเพลงใหม่หรือทําให้เป็นแนวทางของตัวเองได้ดีหรือเอาดนตรีพื้นเมืองทางประเทศกัมพูชามาใส่ก็เป็นการผสมผสานาที่ไม่รู้สึกติดขัดแล้วดูกลมกลม่อมมากๆหลายๆเพลงเพลงที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่ายามดนตรีอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่บอกเพราะว่ามันมันหลายลูกเล่นในเพลง จริงๆอันนี้คือกิริยาที่เราเอฟเฟกที่เราฟังเพลงครั้งแรกอะนะนั่นแหละที่เราจะสือ่อไม่ใช่ว่าเรามาเก่งกันแล้วมามาแบบมาบับว่าแบบฟังไม่เป็นแล้วมาฟังแล้วมาบอกอย่างนั้นอย่างนี้คือไม่ใช่คือมันการที่เราแบบฟังครั้งแรกแล้วเรารู้สึกยังไงแล้วเราก็พูดออกไปะนะนั่นแหละคือหลายๆครั้งที่ฟังเพลงของมาด้าเรารู้สึกแบบประทับใจทุกเพลงจริงๆ ต่อให้แบบตัวแฟนคลับแนะนําเพลงมาแนะนาแต่เรารู้สึกไม่ติดขัดเลยเพราะเรารู้สึกว่ามันสนุกกับการที่เราฟังเพลงของวันด้านะไม่ได้มีความแบบเคขื่อนเลยอะไรเลยหรือรู้สึกแบบอึดอัดแน่นอนเพราะว่าเพลงวันด้าเป็นเพลงที่เยี่ยมทุกๆเพลงนะก็นั่นแหละอ่ะโอเคก็ขอจบการเอ่อ reaction เพลงโซโล่ของวันด้าไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีข้อคิดเห็นต่างบอกได้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบอกย้ําเสมอว่าเราเป็นแค่คนฟังเพลงย้ํทั้งทุกครั้งว่าเป็นแค่คนฟังเพลงฉะนั้นแล้วอย่ามาหาเอาเหตุผลในการที่แบบมาทําอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าเราแค่มาฟังเพลงเพราะเรารู้สึกชอบในเพลงชอบดนตรีเท่านั้นเองชอบฟังพูดง่ายๆนะอ่ะก็ถ้ามีข้อเห็นต่างก็อย่างที่บอกค่ะบอกได้แล้วก็ถ้ามีคำหยาบก,ก็ต้องขอโทษด,ด้วยนะคะพบกันใหม่ในอีพีหน้าสวัสดีคะ่ะ